วันนี้จะพามาดูคลิปการประกอบจักรยานสำหรับเด็ก
ถือว่าเป็นจักรยานรุ่นใหม่ในปี 2025 นี้
ตัวนี้เป็นจักรยานรุ่นใหม่รุ่น Strong สีสันสดใส เด็กเห็นแล้วชอบทุกคน จักรยานรุ่นในคลิปนี้ขนาด 16 นิ้ว เมื่อแกะกล่องมาก็จะมีอุปกรณ์มาให้ตามวิดีโอ ในขั้นตอนแรกก็ต้องประกอบล้อเสริมทั้งซ้ายและขวาก่อน เพื่อที่จะให้รถจักรยานสามารถตั้งตรงได้ ในขณะที่เราประกอบชิ้นส่วนอย่างอื่น ลำดับที่ 2 ใส่เบรกหน้า เสร็จแล้วก็ประกอบล้อหน้า ถัดมาก็ประกอบเบาะนั่ง เบาะนั่งก็สามารถปรับเซตความต่ำสูงได้ เสร็จแล้วก็ให้เจ้าตัวเล็กลองนั่งดู ถัดมาก็ประกอบที่ปั่นจักรยาน ตามด้วยแฮนด์จับ ปรับแฮนด์ให้ตรงแล้วล็อกให้แน่น ติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่แถมมาก็คือกระปุกน้ำ ยึดสายเบรกด้านหน้า พร้อมทั้งปรับจูน ให้เบรกสามารถพร้อมใช้งานได้ ลำดับสุดท้ายก็เป็นเบรกหลัง และบังโคลนหน้าหลัง นี่คือตัวอย่างจักรยานที่ประกอบเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ